กัดปลายเท้าอ่ะแล้วปีปิดกล้องไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ลองลากลากขยับขยับอยู่แถวนั้นแหละ ใช่ไม่ต้องรีบ ยังอยู่นั่นนะจิบอยู่นะ อยู่ <laughs> ได้ช็อตด้วย ได้ช็อตด้วย ท่านผู้ชมยกยกอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม กัดไอโบสีขาวอะ ดินะเอาสิ ลูดเลยเลือดลาดเลยดูน่ะคนตกยังตกใจอะ